เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ คู่หน้าคู่หลังเลยครับตรงนี้ แล้วก็จะมีนะครับทีวีนะครับ จอกลางด้วยเห็นไหม จอกลางด้วย ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอยู่นะครับ ผมแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับนะ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับอาร์ตปาทาโร่ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปดครับ วันนี้นะครับรถที่ผมเอามานำเสนอนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ท่านผู้ชมกำลังมองหาอยู่แน่นอนนะครับ เป็นรถอ่า ISUZU MU-X นะครับ ตัวนี้เป็น สามจุดศูนย์ DVD Navigator นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับคันนี้นะครับ สีดำผมบอกเลยว่าหายากนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับว่าทุกๆคลิปที่ผมทำ MU-X นะครับ จะเป็นสีขาวมากกว่านะครับ แต่วันนี้ผมเอาสีดำมานำเสนอนะครับ ผมบอกเลยว่าหายากหาหายากครับในตลาดไม่ค่อยมีป้านเรามาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยดีกว่าครับ มีอะไรบ้าง ไม่แตกต่างอะไรเลยครับ เริ่มต้นจากด้านหน้าเลยไฟใหญ่หน้าเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์หลอดไฮโดรเจนนะครับท่านผู้ชมนะ อ่า ตรงนี้มันจะมีคิ้วนะครับ คิ้วโครเมียมคาดฝาโปรงหน้านะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ แล้วก็กระจังหน้าของเขาคงความเป็นเอกลักษณ์ของ MU-X นะครับ ก่อนเปลี่ยนโฉมหรือว่า minor change นั่นเองนะครับ จะเป็นโครเมียมนะครับท่านผู้ชมนะ โครเมียมใหญ่ๆเลยตรงนี้ แล้วตัวนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟตรงนี้จะเป็นไฟคล้ายๆไฟ แอล อี ดี ครับท่านผู้ชมตรงนี้ ตะแกรงในกันชนมีมาให้เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมเพื่อระบายความร้อนนะครับนะ ด้านข้างนะครับดุดันนะครับดุดันด้วยล้อขอบ ยี่สิบเลยครับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ เลยตรงนี้จะมาด้วยขนาดยางนะครับ สองหกห้า นะครับ ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับท่านผู้ชมนะ สองหกห้า อาร์ ยี่สิบ นี่เป็นแม็ก สวยๆแม็กซิ่งเลยนะตรงนี้นะยางผมบอกเลยว่ายางเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ดอกนี่ลึกๆเหลือๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ลึกๆเหลือๆเลย ช่วงลงช่วงล่างนี่ครับผมบอกเลยว่าพร้อมใช้งานดีแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ ด้านข้างมีอะไรมาบ้างนี่บันไดข้างนะครับ บันไดข้างมีมาให้ ราวหลังคามีมาให้นะครับท่านผู้ชมราวหลังคามีมาให้ ตรงนี้โอ้โหฝาครอบกระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับท่านผู้ชมนะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างเป็น แอล อี ดี นะครับท่านผู้ชมตรงนี้คิ้วกันสาดไม่มีนะครับท่านผู้ชมนะคิ้วกันสาดไม่มีสายลุยตรงนี้อ่ะเปิดมาครับแผงประตูนี่ใหม่กริบเลยครับรถปี สองพันสิบสี่ ครับกริบเลย ไม่เป็นรอยขีดข่วนเลยนะครับท่านผู้ชมนะเรามาดูเม็ดอาร์คกันเลยดีกว่านะครับอ่าฮะเม็ดอาร์คสวยๆเรียงเม็ดเลยครับ ทุกจุดเลยครับเรียงเม็ดทุกจุดเลย ตรงนี้อ่ะฮะ สวยๆเลยตรงนี้ หัวนงหัวน็อตตรงนี้นะครับบานผงบานพับตรงนี้ ไม่เป็นรอยเลยนะครับ ไม่มีรอยขันเลยนะครับ สวยนะสวยสวย นะครับ ตรงนี้เขา อ่า ตรงนี้เขาจะมีครับร้านยางบางพระมาให้ตรงนี้ก็คือว่าอ่าลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนยางมานะครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เขาก็จะลงระบุไว้ตรงนี้คือคล้ายๆกับใบรับประกันของเขานะครับ ตรงนี้ อ่าฮะอ่าฮะ แผงประตูสวยๆนะครับ เม็ดอาร์คมาดูครับสวยครับสวยงามครับนะฮะเรียงเม็ดนะครับรถมันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับเห็นไหม สวย นี่ครับ ล้อแม็กนะครับขอบยี่สิบเท่ากันครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับคู่หน้าคู่หลังเลยครับตรงนี้ สวยๆเลยตรงนี้อ่าฮะ โอ้โห ยางนี่เหลือๆลึกๆเลยช่วงล่างดีนะครับตรงนี้อ่ะฮะ ด้านท้ายอ่ะด้านท้ายนะครับบอกเลยว่า นะสปอร์ตนะฮะ ใต้กันชนมีเนี่ยฝาครอบใต้กันชนมาให้พร้อมไฟฟิล์มซ้ายขวามาให้เป็นไงสวยๆเลยครับตรงนี้ โอ้โห กล้องมองหลังครับกล้องมองหลังโลโก้ ISUZU MU-X มีมาให้เลยครับตรงนี้โอ้โหไฟท้ายสองชิ้นเหมือนเดิมติดกับตัวถังก็ติดกับฝาท้ายนะครับสองชิ้น ด้านบนก็จะมีสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สามมาให้ ก้านปัดน้ำฝนหลังมาให้นะครับกล้องมองหลังมีมาแล้วมาเปิดฝาท้ายดูเลย สวยงามนะครับตรงนี้ฮะ หัวนงหัวน็อตนี่ครับท่านผู้ชมนะ หนองหัวน็อตไม่มีขยับเลยตรงนี้อ่า ไม่มีขยับเลยสวยงามเลยครับตรงนี้รถเดิมๆเลยครับ นี่ครับกริบเลยนะครับกริบเลย มีช่องเก็บของด้วยในด้านท้าย อ่าช่องเก็บของด้านท้ายมีมาให้นะครับ เครื่องมือตรงนี้ มีมาให้ครบเลยนะครับครบเลย เครื่องมือครบเลยนะครับตรงนี้ เป็นไงล่ะ ด้านท้ายสวยๆ เดี๋ยวมาดูด้านข้างนี้เลย เหมือนกัน บันไดข้างมี ล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับช่วงลงช่วงล่างนี่ดีครับผมบอกเลยไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับยางเอาลงอะไหล่ครบเลยนะครับอยู่ครบเลย อ่าฮะเปิดมาดูเลยนี่ครับผมดูกันเลยนะครับแผงประตูสวยๆครับกิ๊บกิ๊บอ่ะฮะอันนี้ รถปีสองพันสิบสี่ครับอยู่ในสภาพนี้ถือว่าโอเคเลยนะท่านผู้ชมนะนี่ครับรถมันเดิมๆเลยครับอ่าฮะ รถมันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับตรงนี้อ่ะ ย้ำอย่างเดียวย้ำอย่างเดียวครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุพอ นี่ครับ นี่ครับแผงประตูสวยสวยเลยครับ นี่หัวน็อตนะครับแล้วนี่ก็ไม่มีขยับนะครับ ไม่ขยับเลยตรงนี้ ดูเม็ดอาร์คนี่ครับผม สวยงาม โดยรวมๆแล้วรถคันนี้นะครับเก็บสีมาให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมเก็บสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมซื้อออกไปแล้วพร้อมใช้งานเลยไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้วนะครับเติมน้ำมันใช้งานได้เลยนี่นะ อ่ะเป็นไงเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมดูในห้องเครื่องดีกว่า ว่าเปิดฝาโปร่งหน้ามาแล้วอ่ะภายในห้องเครื่องจะสวยขนาดไหนรับชมกันเลย นี่ครับท่านผู้ชม เปิดฝาโปร่งหน้ามาแล้วเห็นไหมคานนี่คานเดิม คานเดิมเลยครับท่านผู้ชมนะคานเดิมๆเลยตรงนี้ เม็ดอาร์คนี่ครับอ่าเม็ดอาร์คนี่ครับเดิมๆเลยอ่าฮะแผ่นเพจตรงนี้ก็แผ่นเพจเดิมๆเลยนะครับตรงนี้ แผ่นเพจเดิมๆเลย อ่าฮะตรงนี้ เครื่องนี้เครื่องเดิมๆเลยนะท่านผู้ชมนะเครื่องเดิมๆเลยตรงนี้ ฝาโปรงหน้านะครับ ฝาโปรงหน้าเดิมๆเลยครับ บางๆเลยครับ บางๆเลย ฝาโปรงหน้าบางๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับ ISUZU MU-X สามจุดศูนย์ DVD Navigator นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ จด สองพันสิบสี่ อ่ามาด้วยแรงม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า โอ้โห ผมบอกเลยนะว่าประหยัดแน่นอนนะครับ อ่า เครื่อง สามพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ประหยัดแน่นอนนะครับ อาจจะว่าเฮ้ยเครื่อง สามพัน มันจะสิ้นเปลืองน้ำมันเปล่าวะ ผมบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับคันนี้นะ ผมพาท่านผู้ชมดูในห้องเครื่องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูในห้องโดยสารดีกว่านะครับ ว่าเปิดประตูเข้าไปแล้วนะครับ ว่าภายในจะเป็นอย่างไรนะครับ มี option อะไรบ้าง เข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย ครับท่านผู้ชมผมเปิดประตูมาแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่า ภายในของเจ้า MU-X คันนี้นะครับ เป็นภายใน two-tone นะครับนะ เบาะของเขาจะเป็นภายในสีเบจเบาะหนังสีเบจเห็นไหมเบาะนะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับ คนนั่งข้างจะเป็น manual นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ คอนโซลหน้านี่เห็นไหมคอนโซลหน้านี่จะเป็นคอนโซลสีดำนะครับ มันเลยทำให้เป็น two-tone นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมบอกเลยว่าคันนี้โอเคเลย เข้ามานั่งแล้วนะครับ บอกเลยว่าดีอะวิสัยทัศน์ต่างๆ โอเคเลย แล้วคันนี้นะครับมาเขาเป็น keyless แล้วนะท่านผู้ชมนะ keyless แล้วแต่แต่เขายังไม่ใช่ push start นะครับ ตัวนี้ยังเป็นตัวเตาแก๊สอยู่นะครับ ใช้มือบิดอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้อ่าฮะเดี๋ยวผมมาสตาร์ทฟังเสียงก่อนเลย นี่ครับผม ผมบอกเลยว่ามันเป็นรถเดิมๆนะครับนะฮะเนี่ยรถเดิมๆเลย ท่อไม่ได้ทำด้วยนะครับท่านผู้ชมท่อเดิมๆเลยนะท่านผู้ชมนะ ตรงนี้ ผมบอกเลยนะอ่ะเห็นไหมเราเห็นเนี่ยพวงมาลัยสามก้านนะครับตัวพวงมาลัยสามก้านเนี่ยก็จะมี multifunction นะครับ ควบคุมเสียงจากพวงมาลัยนะครับ แล้วก็รับสายนะครับจากพวงมาลัยได้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ touch screen เจ็ด นิ้วนะครับ รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับได้นะครับ ซี ดี ได้ DVD ได้นะครับ แล้วก็ Navigator ได้ด้วย นี่ครับท่านผู้ชม Navi อ่ะฮะตรงนี้บอกเลย แอร์นะเป็น แอร์ auto นะครับนี่ แอร์ auto เลย สามารถปรับอุณหภูมิจากตรงนี้ได้เลยครับ เป็น Underlock ได้นะครับ ตรงนี้ก็ปรับเป็น auto ได้เลยนะครับ ตรงนี้ระบบเกียร์นะครับเป็นเกียร์ auto นะครับ สามารถเป็น manual ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็น manual ได้ด้วยตรงนี้อ่าฮะตรงนี้ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ พนักเท้าแขนมีมาให้บล็อกนะครับ กล่องเก็บของมีมาให้ตรงนี้นะครับ ช่องวางแก้วมีมาให้ ช่องเก็บเศษเหรียญเศษเหรียญมีมาให้ตรงนี้โอ้โหแล้วนี่ครับ ตรงนี้เป็นช่องเสียบ power outlet นะครับ ตรงนี้อ่าช่องเสียบ power outlet ตรงนี้อ่าฮะช่องเก็บของเขาจะมีสองชั้นนะชั้นบนกับชั้นล่างนะครับ ตรงนี้อ่า ตรงนี้เรามาดูเราเปิดเกะแล้ว เรามาดูนี่ว่าคู่มือการใช้รถดีกว่าผมบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับท่านผู้ชมมือเดียวป้ายแดง นี่ครับมันมี book service นะครับ book service ครบเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นคู่มือการใช้รถนะครับอ่าฮะตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าอ่ารถนะเขารับประกันแค่ห้าปีแสนโลนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสามจุดสองพันสิบสี่ นะครับมันหมด warranty ไปแล้ว แต่ผมก็อยากให้ท่านผู้ชมดูว่าเฮ้ยรถมันเข้าศูนย์ตลอดนะ นี่ มันจะเข้าศูนย์ ครั้งสุดท้ายเลย เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกสอง นะครับท่านผู้ชมนะ หกสอง อันนี้เอาไงว่าพอรถมันหมด warranty หรือว่าอะไรจากศูนย์แล้วเขาก็ไม่เข้าศูนย์แล้วครับ เขาก็ซ่อมข้างนอกดีกว่านะฮะถูกกว่าด้วยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้มีประวัติประวัติสวยๆเลยตรงนี้อ่า เป็นไงล่ะ ผมบอกเลยว่าคันนี้ใครกำลังมองหาอยู่นะไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังเลยนะ แต่เรามาดูกันเลยรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสามจุดสองพันสิบสี่ นะครับ เขาใช้งานมาครับนะครับ สองแสนนะครับ แปดหมื่น นะครับ หกพันหนึ่งร้อยหก กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชมตัวนี้เอาง่ายว่ารถสิบปีนะครับรถสิบปีนะใช้ประมาณปีละ สองหมื่น โลนะปีละ สองหมื่น โลเดือนหนึ่งวิ่งไม่ถึง สองพัน โลเลยนะครับท่านผู้ชมนะ รถใช้งานทุกวันนะครับรถใช้งานปกติท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยไมล์มันเยอะจะมีปัญหาท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวรถใช้งานคือรถที่สมบูรณ์นะครับรถไมล์น้อยคือรถที่จอดนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะตรงนี้นะครับเป็นสวิตช์เปิดปุ่มแอร์หลังนะครับเปิดแอร์ด้านหลังนะครับตรงนี้อ่าฮะไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับท่านผู้ชมผมเข้ามาแล้วนะครับเปิดประตูแล้วมาแล้วนี่เห็นไหม ผมเข้ามานั่งแล้วอุ้ย headroom ผมเหลือมากเลยเกือบคืบเลย legroom ผมเหลือมากเลยผมบอกเลยว่าเข้ามาแล้วนะครับไม่รู้สึกอึดอัดเลยอะรู้สึกว่าเหมือนเรานั่งรถเก๋งดีๆนี่เลยนะครับนะฮะแล้วนี่ครับมีพนักรับแขนมาให้เห็นไหม พนักรับแขนมีมาให้แอร์เออนะครับแถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามมีครบเลยตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นสวิตช์เปิดแอร์นะครับตรงนี้เห็นไหมกดปุ่มเปิดแอร์นะครับแล้วก็จะมีนะครับทีวีนะครับจอกลางด้วยเห็นไหม จอกลางด้วยจอกลางนี้สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับปกติเลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ผมบอกเลยว่า คันนี้นะครับทั้งเครื่องเสียงนะครับทั้งทีวีจอกลางนะครับใช้งานได้ปกติเสียงนี่กระหึ่มเลยครับท่านผู้ชมกระหึ่มเลยนะตรงนี้โอ้โห ผมมองมองรวมๆแล้วนะครับรถคันนี้มันพร้อมใช้งานเลยใหม่กริบเลยถึงรถเป็นรถปี สองพันสิบสามจุดสองพันสิบสี่ นะครับผมบอกเลยว่า เจ้าของเดิมดูแลดีมากเลยถึงจะใช้งานเยอะมาหน่อยแต่ก็ดูแลเป็นพิเศษเลยตรงนี้นะนี่ ไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวผมสาธิตการขึ้นลงแถวที่สามให้ท่านผู้ชมดูว่าเฮ้ยการขึ้นลงแถวที่สามของ MU-X มันขึ้นอย่างไรเดี๋ยวคอยดูนะตรงนี้ผมเปิดประตูก่อนนะครับ ปึ๊บนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมนะครับมันจะมีนะครับตรงนี้นะฮะเห็นไหม มันจะมีคล้ายๆตัวง้างเบาะนะครับแล้วก็ง้างนะครับปึ๊บมาปึ๊บ เสร็จแล้วครับอ่าเบาะมันก็จะเด้งขึ้นมาเลยครับมันก็จะเด้งเหมือนปาเจโร่เลยนี่ฮะเด้งเหมือนปาเจโร่เลยขึ้นลงสะดวกสบายนะครับตรงนี้มา ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวผมไปดู อ่าปึ๊บ นี่ นี่ครับผมนี่ นี่ครับผมนะ นั่งแถวที่สาม headroom ผม legroom ผมนะครับผมบอกว่าเอ้ย โอเคอ่ะเข้ามาแล้วรู้สึกไม่อึดอัดแน่นอนไม่อึดอัดนะครับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกด้านหลังก็จะมีพนักทับแขนนะครับมีมาให้ตรงนี้ ช่องเก็บของเก็บของมีมาให้นะครับตรงนี้เห็นไหม เดี๋ยวเก็บ belt ก่อนอ่าที่เก็บ belt ตรงนี้นะครับ เฮ้ยถือว่าโอเคนะครับท่านผู้ชมถือว่าโอเคเลย แอร์นะครับแอร์แถวที่สามก็เย็นนะครับ เย็นเลยตรงนี้อ่า โอเคเลยครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะตอบโจทย์แน่นอนเป็นไงล่ะผมพาท่านผู้ชมดูรอบคันเรียบร้อยแล้วภายในห้องโดยสารเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูและไปทดลองขับรถ ว่าเครื่องเกียร์ช่วงล่างมันจะเป็นอย่างไรดีกว่า ไปทดลองขับรถกันเลยไป ไปก่อนที่เราจะไปทดลองขับรถนะครับเดี๋ยวเรา มาจัดสรีระก่อนนะครับว่าอ่าครับพวงมาลัยนะครับ มันสามารถขึ้นลงได้อย่างนี้นะครับขึ้นลงได้นะแต่ไม่สามารถเข้าใกล้ไกลได้นะครับนี่ ผมว่าขึ้นให้สุดก่อนแล้วก็ล็อกพวงมาลัยให้แน่นนะครับ แล้วผมก็จะคาด belt นี่ ลองขับรถกันเลย นี่ครับอย่างที่ผมบอกมันมีกล้องมองหลังเห็นไหมกล้องมองหลังนี่กล้องมองหลัง standard นะครับชัดแจ๋วเลย ไปทดลองขับรถกันเลย เฮ้ย บอกเลยว่านะ บอกเลยครับท่านผู้ชมว่าเฮ้ยรู้สึกว่า ช่วงลงช่วงล่างนี่ไม่มีปัญหาแน่นอนเลยครับท่านผู้ชม ไม่มีปัญหาเลยอะ นิ่มมากเลย นิ่มมากเลยครับ อุ้ยเกียร์เกินนี่ไม่กระตุกเลยครับท่านผู้ชม ไม่กระตุกเลย ดีมากเลย เดี๋ยวผมลอง เหยียบแล้วเร่งเครื่องดูนะครับว่ามันจะ ตอบสนองขนาดไหนครับอ่ะตรงนี้ อุ้ย ลงหลุมไม่ดังเลยครับท่านผู้ชมนะ ไปเลย เซ็นทรัลล็อกทำงานเลยครับท่านผู้ชมนะโอ้เกียร์เกินนะครับปกติเลยครับ โอ้ย โอเคครับท่านผู้ชมนะ สมบูรณ์ทุกจุดนะครับสมบูรณ์ทุกจุดเลยใครที่กำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอยู่นะครับผมแนะนำเป็น ISUZU MU-X สามจุดศูนย์ DVD Navigator คันนี้เลยนะครับนะ ไป เราไปฟังราคากันดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมเอาคันนี้มาขายท่านผู้ชมเท่าไหร่นะครับแล้วมีโปรโมชั่นอะไรบ้างเราไปฟังราคากันเลย ครับท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมดูรอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับไปทดลองขับรถมาเรียบร้อยแล้วเรามาฟังราคากันดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมเอา ISUZU MU-X นะครับอ่า สามจุดศูนย์ DVD Navigator ปี สองพันสิบสามจุดสองพันสิบสี่ มาขายเท่าไหร่ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมมาขายในราคาแค่ ห้าแส เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ย้ำว่า ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าปี สองพันสิบสามจนสองพันสิบสี่ นะครับ ยังได้เงื่อนไขนะครับฟรี สาม เดือนนะครับ ได้เงื่อนไขขับฟรี สาม เดือนแล้วได้ดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ ใครที่สนใจนะครับ MU-X สีดำคันนี้นะครับ ติดต่อผม ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปด นะครับ หรือช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านล่าง ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมด้วยว่า คลิปหน้าผมจะรถรุ่นไหนมานำเสนอ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.